สวัสดี FC นะครับ มี FC หลายคนนะถามเข้ามาว่าคุณมาร์ค วิธีการดูพระผิวเดิมนะครับ ที่เป็นผิวรุ้งเนี่ย ได้ข่าวว่ามีการทำปลอมเยอะมากเนี่ยนะครับ คุณมาร์คมีวิธีการดูนะครับ ยังไง นะ อ่ะอย่างนี้นะครับ คือผมจะบอกเลยนะ อันนี้เป็นเคล็ดลับวิชาต้องเรียกว่าวิชานะครับ ที่เรียกว่าลับสุดยอดมากนะครับ ไม่เคยบอกนะครับ ที่ไหนมาก่อนนะฮะในหนังสือผมก็ไม่ได้มีบอกนะครับ ผมบอกอย่างนี้ ขออนุญาตเล่าก่อนนะฮะกรมตำรวจ80 ปีเนี่ย นะครับ ถ้าเป็นเนื้อธรรมดานะครับ ราคาจะมาตรฐานนะครับ อย่างเช่นหลักพัน นะครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ถ้า เป็นพระนะครับที่มีผิวรุ้งสวยนะครับ ที่เขาเรียกว่ารุ้งไข่นะครับ มีการไล่ระดับสีเนี่ย พี่ๆลองไปดูนะครับ คลิป ก่อนหน้านี้มีเยอะมากนะครับ ลองไปไล่ดูนะครับ ราคาจะกระโดดเลยนะ ต้องบอกอย่างนี้ นะครับ ดังนั้นเนี่ยมันเลยเป็นเหตุผลให้นะครับ คนหลายๆคนนะครับนำพระสภาพปกติเนี่ยไปทำให้พระเกิดผิวรุ้งเพื่อที่จะ เขาเรียกว่าเพื่อที่จะให้ได้ราคาสูงขึ้น มากๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยบางทีนะครับเราดูพระไม่เป็นนะครับ ประสบการณ์น้อยต้องพูดกันตรงๆนะครับ เราอาจจะไปโดนนะครับ ไปโดนมาได้เขาเรียกว่าไปโดนหลอกได้นะครับ เพราะว่านะครับบางทีเราหันอาจจะเห็นนะครับเขาเปิดราคาไม่แพงแต่ที่ไหนได้เป็นพระสวยก็จริง แต่มีการทำรุ้งใหม่ขึ้นมานะครับ วิธีการดูอย่างนี้ เป็นเคล็ดลับสุดยอดเลยนะฮะนี่พี่ๆดูตรงนี้นะครับนี่ผมส่องให้ดู เห็นไหมอันนี้ผมซีนไว้เนาะนะครับก็จะพอดูได้ นี่พี่ๆดูนะครับ พี่ๆดูผิวบริเวณส่วนนี้นะครับ จนถึงส่วนนี้ นะครับ โดยปกตินะฮะถ้าเป็นพระที่เรียกว่าสภาพ 100% นะครับ ผิวรุ้งเดิมๆเนี่ย ผิวส่วนนี้ส่วนนี้แล้วก็จุดนี้จะเป็นจุดที่สำคัญที่สุดนะฮะบริเวณตรงดวงตาเห็นไหม นะครับ ผิวรุ้งเนี่ยจะต้องเป็นโทนเดียวกันนะครับ สีเดียวกันเห็นไหมพี่ๆเห็นไหมนี่เห็นไหมเดี๋ยวผมชี้ดู ตรงนี้สีทองเห็นไหม น้ำตาเนี่ยที่เขาเรียกว่าน้ำตาเนี่ยก็จะสีทองด้วย สีน้ำเงินตรงนี้ก็จะน้ำเงินด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาเขาเรียกว่าผลิตขึ้นมาเนี่ยพวกคราบโลหะต่างๆเนี่ยจะเกาะนะครับ ในลักษณะที่เรียกว่าผิวนะครับ บริเวณที่ใกล้เคียงกัน แล้วก็เป็นส่วนที่ ตามซอกตามอะไรเนี่ยนะครับ มันจะมีเศษโลหะผสมกันเนี่ยนะครับติดนะครับ แบบนั้นนะครับ จะวิธีการดูผิวเดิมที่เรียกว่า 100% นะครับ แบบนี้นะฮะลองไปสังเกตดูนะครับ ใครมีพระนะครับ ลองไปส่องดู แต่ก็ไม่ใช่ว่านะครับ จะมีทุกองค์นะครับ มันก็มีหลาย ๆ หลักนะครับ ที่เอามาพิจารณา แต่ส่วนนี้นะครับ นะครับเป็นการดูการันตีนะครับพระผิวเดิม 100% ในวิธีแบบผมนะครับแบบมาร์ควินเขาดูกันนะฮะเขาจะดูกันอย่างนี้นะครับนี่อย่างที่ผมบอก นะครับก็เช่าหาพระนะครับรุ่นนี้ระมัดระวังให้มากที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อธรรมดาหรือเนื้อทองคำนะครับได้ข่าวว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับมีการนำพระ นะครับ เข้าไปรีนะครับในเขาเรียกว่าเข้าไปรีนะฮะกับต้นฉบับที่จัดสร้างนะครับให้พระสวยขึ้นสวยยิ่งยิ่งขึ้นนะครับต้องระวังใช้ประสบการณ์นะครับที่ผมนะครับบอกในคลิปหลายๆคลิปนะครับไปดูให้ละเอียดผมบอกนะครับตั้งแต่ต้นนะครับตอนที่ผมทำแรกๆเลยว่าพระกรมตำรวจ80ปี นะครับ ถ้ามีลักษณะที่สวยแตกต่างจากในหนังสือผมเนี่ย นะครับระมัดระวังนะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีสวยแบบกิ๊บๆนะครับ ก็ต้องใช้หลายๆอย่างประกอบนะฮะก็ฝาก FC นะครับ ไว้พิจารณานะครับตามแนวทางที่ผมชี้ไปนะครับลองไปดูนะครับโอเคคลิปนี้มาเพียงสั้นๆนะฮะ เผื่อว่านะครับจะพอเป็นประโยชน์เล็กๆน้อยๆนะครับให้คนที่ศึกษาสะสมได้เรียนรู้นะครับสืบต่อไป นะครับอย่างที่ผมบอกว่าผมต้องการสืบสาน นะครับหลวงพ่อโสธรยิ่งยิ่งขึ้นไปนะแต่ก็รับเช่า พระอย่างอื่นด้วยนะครับใครมีส่งมาหาผมได้นะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ